เทคโนโลยีดิจิทัลได้เข้ามามีส่วนช่วยในการให้บริการประชาชนของหน่วยงานต่างๆ ให้สะดวกรวดเร็ว และติดตามตรวจสอบได้ง่ายมากยิ่งขึ้น การทำงานยุคดิจิทัลของกระบวนการยุติธรรม ก็มีแนวคิดที่จะอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน โดยเฉพาะในกระบวนการดำเนินคดีอาญาในชั้นก่อนฟ้องของตำรวจ พนักงานอัยการ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้มีความทันสมัย รวดเร็ว และเข้าถึงประชาชนมากยิ่งขึ้น จากเดิมที่เคยประสบปัญหามีความซับซ้อน และติดตามตรวจสอบได้ยาก โครงการศึกษาวิจัยว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงกระบวนการทำงานในคดีอาญาในชั้นก่อนฟ้อง ให้เป็นระบบดิจิทัล ภายใต้ความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และสถาบันนิติวัฒน์ มีการศึกษาวิจัยด้านเทคโนโลยี ด้านกฎหมาย ระเบียบ และแนวปฏิบัติ ได้นำระบบเทคโนโลยีดิจิทัลมาปรับใช้ เพื่อให้เกิดระบบการทำงานที่มีความทันสมัย ตรวจสอบติดตามง่าย โปร่งใสมากที่สุด ผลการศึกษา เป็นการออกแบบแนวคิดของระบบการทำงานให้เป็น digital workflow ที่เข้าใจง่าย และเป็นไปตามขั้นตอน เมื่อเกิดเหตุ ผู้เสียหายแจ้งความต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่ตำรวจจะทำการบันทึกข้อมูลคดีเข้ามาในระบบกลาง โดยฐานข้อมูลจะแบ่งออกเป็น สอง ส่วน ส่วนที่ หนึ่ง เป็นข้อมูลบุคคล ได้แก่ ผู้เสียหาย ผู้ต้องหาหรือพยาน การระบุตัวตนจะใช้วิธีการดึงข้อมูลจากบัตรประชาชน ข้อมูลทุกอย่างจะถูกบันทึกในระบบ ส่วนที่ สอง ข้อมูลหลักฐานต่างๆ จะจัดการผ่านกระบวนการเชื่อมโยงข้อมูลกับระบบหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตำรวจทำสำนวนจัดเก็บหลักฐาน ข้อมูล และรายละเอียดต่างๆ จะถูกบันทึกเข้าสู่ฐานระบบกลางแบบเรียลไทม์ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้แก่ ผู้บังคับบัญชาของสถานีตำรวจเจ้าของคดี สำนักงานอัยการ จะสามารถดำเนินการตรวจสอบ อนุมัติ ในส่วนงานที่ต้องรับผิดชอบ ผ่านระบบกลางที่เป็นดิจิทัล ส่งผลให้การทำงานมีความสะดวกรวดเร็ว ง่ายต่อการตรวจสอบติดตาม และมีความโปร่งใส จุดเด่นของระบบตัวอย่างนี้ เป็นการอำนวยความสะดวกให้ประชาชน สามารถติดตามสถานการณ์ทำงาน ความคืบหน้าคดีการสืบสวน ผ่านระบบที่ถูกพัฒนาขึ้น แนวคิดการเปลี่ยนแปลงกระบวนการทำงานเป็นความพยายามในการลดขั้นตอน และระยะเวลาการทำงานของเจ้าพนักงาน และหน่วยงานต่างๆ ในกระบวนการยุติธรรมให้มีความรวดเร็ว เพิ่มความโปร่งใส และสามารถอำนวยความสะดวกกับประชาชนได้ดียิ่งขึ้น และยังสามารถเชื่อมโยงข้อมูลต่างๆ มาใช้ประโยชน์ร่วมกันได้โดยสะดวก เพื่อเป็นการปฏิรูปการทำงานในมิติใหม่ของกระบวนการยุติธรรม